สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกนะคะ วันนี้จะคุยถึงเรื่อง Lazada แล้วก็ คลิปที่ทำลายความรู้สึกทำร้ายความรู้สึกของคนทั้งประเทศนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าไอ้คลิปที่ว่าที่ทำโดย นาราเครปกระเทยนะคะ ว่ามันหมิ่นเหม่ตรงไหนนะต่อผิดคดีตามมาตรา 112 นะคะก็ดิฉันก็อยากจะ ตั้งประเด็นตรงนี้ว่าทำไมมันจึงผิด 112 มีโอกาสผิด 112 นะคะ เพราะว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ไม่นานมานี้เองนะคะกรณีที่ว่า นายณัฐพรอาจารย์ณัฐพรนะคะณัฐพรไปนะคะร้องนะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการกระทำของ อานนท์อัมพา รุ้งปนัสยาแล้วก็ไม้นะคะพานุมาศนะคะจัดนอกนะคะชื่อเต็มเขานะคะอันนั้นศาลก็วินิจฉัยออกมาชัดเจนเลยนะคะว่าการที่3คนเนี้ย ไปเรียกร้องให้มีการ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์บนเวทีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขารังสิตนะคะ วันนั้นวันที่ 10 สิงหานะคะเป็นการล้มล้างนะการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขชัดเจนเลยนะคะว่าคำวินิจฉัยวันนั้นของศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยว่าการกระทำของ3คนพวกนั้นนะฮะเป็นการล้มล้างนะคะ เป็นการล้มล้างการปกครองนะดิฉันก็จะเอามาว่ามันเนื้อหาชัดเจนเป็นยังไงทำไมดิฉันจึงมีความเชื่อว่าการกระทำของนารานะคะแล้วก็เสนอคลิปนะคะซึ่งมันเป็นการหมิ่นเหม่ ต่อมาตรา 112 เนี่ยนะคะมันยังไงนะคะเพราะดูเจตนาเขาแล้วยังไงคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะมันออกมาในลักษณะล้อเลียนนะคะล้อเลียนใครนะคะก็ล้อเลียน เจ้าฟ้าหญิงนะคะจุฬาภรณ์นะคะ แล้วก็ ซึ่งเราเคยเรียกนะคะแล้วก็ คือเขา ตั้งใจมากนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการ อาการเจ็บป่วยอีกล้อเลียนการเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งมันเป็นการล้อเลียนที่ จิตใจต่ำมากนะต่ำตมมากนะคะถ้าให้เราวิจารณ์ชัดเจนก็คือเป็นคลิปที่ สะเทือนใจนะสะเทือนขวัญนะคะสะเทือนความรู้สึกของคนทั้งประเทศนะคะเพราะว่ามันหมด ความคิดสร้างสรรค์แล้วเหรอจึงเอาคนพิการลักษณะถึงแม้ว่าเอาความเจ็บป่วยของคนอื่นมาล้อเลียนมันก็ ต่ำตมพอแล้วนะคะเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งซึ่ง อะไรอ่ะมันเป็นเรื่องเปราะบางนะคะมันเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยคุณจะมาล้อเลียนอะไรนะคะเมื่อทุกคนก็ถึงเวลาก็จะต้องเจ็บต้องป่วยกันทุกคนนะคะ มันต่ำตมอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วสถาบันมาทำความเจ็บช้ำอะไรให้เขานะ คนที่ทำคลิปถามสิว่า สถาบันทำความเจ็บแค้นอะไรให้นะคะพระองค์ก็อยู่ส่วนพระองค์พระองค์ก็ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แบบนะคะดูแล ประชาชนคนไทยนะคะอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมนะคะแล้วก็พระองค์ก็อยู่ในส่วนของพระองค์นะคะ แล้วมันอะไรล่ะแล้วคุณมาเจ็บช้ำมาโกรธแค้นพระองค์เรื่องอะไรนะคะถึงขนาดว่าทำคลิปล้อเลียนนะคะฉะนั้น การวินิจฉัยของศาลเนี่ย มันจึงชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่า ทำไมมันจึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการเรียกร้องของ สามคนนั้นน่ะนะคะเป็นการ เรียกเป็นการใช้สิทธิ์และเสรีภาพเพื่อการล้ม ล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 49 วรรค 1นะคะ แล้วก็ศาลยังกำชับอีกนะคะว่าให้เลิกการกระทำนั้นเสียนะคะ รวมทั้งนะไม่ใช่ให้เลิกอย่างเดียวนะคะรวมทั้งกลุ่มองค์กรต่างๆเครือข่ายนะซึ่งมีกิจกรรมนะคะแล้วก็มีลักษณะเดียวกันเนี่ยให้เลิกล้มซะ เพราะ มันเป็นเครือข่ายนะคะแล้วมันก็ทำงานร่วมกันนะคะแยกนะคะแยกกันทำงานแยกกันตีแยกกันทุบนะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้เลิกการกระทำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะท่านไม่ได้ ศาลไม่ได้วินิจฉัยเฉพาะแค่เวทีธรรมศาสตร์วันนั้นนะแต่วินิจฉัยครอบคลุมไปถึงการกระทำต่อมาของกลุ่มอื่นๆองค์กรอื่นๆบุคคลอื่นนะซึ่งเข้าข่ายในลักษณะโจมตีสถาบันการกระทำต่างๆนะคะซึ่งไม่ว่าจะรูปแบบใดไม่ว่าการเขียนการพูดการโฆษณา นะครอบคลุมหมดเลยนะคะ พฤติกรรมนะ มัน พฤติกรรมต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำที่ ทะลุเพดานไปแล้วนะคะคือหมายความว่ามันสุดโต่งนะคะศาลถึงขนาดพูดว่าการกระทำเผารูปเผาอะไรล้อเลียนนะคะ คือการกระทำที่สุดโต่งนะคะ เป็นการแสดงออกที่ทำลายล้าง เป็นการกระทำที่ต่อเนื่องนะคะเจตนาซ่อนเร้นนะคะเห็นนี่ชัดเจนนะคะไอ้คลิปนี้ก็เป็นเจตนาซ่อนเร้นที่จะ หมิ่นนะที่จะล้อเลียนนะที่จะสร้างความเกลียดชังนะคะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปลุกระดมด้วยข้อมูลเท็จ เป็นการกระทำที่ กัดเซาะ ทำลายสถาบันสร้างความแตกแยกให้กับสังคมไทยนะคะ แล้วก็ คดีตัวอย่างนะคะคดีตัวอย่างซึ่งได้อยู่ ซึ่งอยู่ในระหว่างดำเนินคดีก็คือของนายจตุพรซึ่งก็เป็นเพศที่2เหมือนกันนะคะเพศที่3นะคะจตุพรแซ่อึ้งนะคะซึ่ง ล้อเลียนนะคะล้อเลียนพระบรม ราชินีนะคะ คือล้อเลียนแต่งชุดไทยนะแล้วก็เดินนะคะล้อเลียนอันนั้นมันเป็นอีเวนต์ของพวกกลุ่มทะลุกลุ่มทะลุแก๊สกลุ่มทะลุวังอะไรก็แล้วแต่นะคะพวกนั้นมันทำล้อเลียนที่สีลมนะคะยังคิดว่าคงจำได้นะคะแล้วก็ตอนนี้มีคดีติดตัวถึง6คดีนะคะ เราจะเห็นว่า ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วกับกลุ่มเหล่านี้นะคือการแต่งกายล้อเลียนแล้วก็ มี เจตนาที่ซ่อนเร้นนะคะ เขามีความชัดเจนอุตส่าห์ไปหาชุดให้เหมือนที่สุด เสื้อผ้าหน้าผมอาการต่างๆนะคะ ความเจ็บป่วยแม้แต่รถเข็นก็ยัง นะคะก็ยังพยายามทำให้เหมือนมากที่สุดจะว่าเราคิดไปเองมันไม่ใช่หรอกนะพวกเรามีสมองนะ แล้วเขาก็จากการสัมภาษณ์เขาไม่ได้สำนึกอะไรเลยนะคะกระเทยนาราไม่เคยสำนึกอะไรเลยนะคะ กระเทยนารานะยังเถียงช็อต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 นะคะว่า ไม่ได้นะคะหมิ่นไม่ได้เจตนาหมิ่นใครนะคะ คือเถียงช็อตช็อตนะก็เพื่ออะไรล่ะกลัวความผิดนะคะเจตนาเขารู้กันทั้งนั้นนะคะว่าเจตนาอะไรนะคะตัวเองรู้ดีนะคะแล้วการกระทำเหล่านี้ มันอะไรอ่ะ มันสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลนะคะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่าเราจะต้องนะคะให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณนะคะให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะแล้วพิสูจน์ให้ได้ว่ากลุ่มเหล่านี้คือเครือข่ายของเขาเครือข่ายล้มเจ้าทะลุวังทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็ พวกนี้ที่ต้องการสร้างความเกลียดชังให้กับสถาบันนะคะที่เขาสร้างความเกลียดชังสถาบันเพราะอะไรนะคะก็เพราะเขาเข้าใจผิดหรือว่าจะเข้าใจ ไม่ผิดหรือเข้าใจถูกก็แล้วแต่คือเข้าใจผิดนะว่า แม้พระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยนะคะ มีทรัพย์มหาศาลนะอันนี้มันก็เป็น คุณสมบัติของพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะพระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้ที่มีทรัพย์มหาศาลอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าของประเทศนะรักษาแผ่นดินไทยมาเนี่ยด้วยชีวิตนะต่อกันมานะคะถ้าพระมหากษัตริย์แพ้นะคะศัตรูที่มาตีเอาเมืองมาชิงเอาเมืองเราเนี่ยถ้ากษัตริย์แพ้หรือเสียชีวิตนั่นแหละจึงจะตกเป็น เมืองของเขาเมืองขึ้นของเขานะเขาก็สามารถที่จะ ยึดครองประเทศไทยไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไพร่พลนะสู้รบกันแล้วถูกฆ่าตายถูกยิงตายนะแต่พระมหากษัตริย์ยังอยู่ดียังเป็นจอมทัพนะที่เข้มแข็งที่สั่งการได้นะคะ เราก็ไม่เสียเมืองเข้าใจนะเข้าใจบริบทตรงนี้นะคะฉะนั้นจะบอกว่าอุ้ยราษฎรก็ต่อสู้มากับพระมหากษัตริย์เสียเลือดเสียเนื้อเหมือนกันมันคนละอย่างกันคนละประเด็นนะคะสมัยก่อนถ้าหากว่าเจ้าเมืองถ้าหากเจ้าเมืองเสียชีวิตไป แต่ถ้าหากพระมหากษัตริย์ยังอยู่นะยังอยู่ คุณก็ไม่สามารถที่จะตีเมืองนั้นแตกนะฮะฉะนั้นพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ยมีบุญคุณมหาศาลนะกับประชาชนคนไทยทั้งหมดรวมทั้งไอ้พวกต่างด้าวเท้าต่างเมืองที่มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่อย่างตระกูลธนาธรเนี่ย มาจากไหน เลือดสักหยดก็ไม่เสียเหงื่อสักหยดก็ไม่เสียแล้วมาอยู่เย็นเป็นสุขในผืนแผ่นดินไทยได้จนทุกวันนี้นะก็เพราะอะไรเพราะบารมีของ พระมหากษัตริย์สถาบันนะคะซึ่งไม่เคยที่จะไปจำกัดสิทธิ์ใครนะคะให้โอกาสนะคะให้โอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความร่ำรวยนะคะจะรวยเท่าไหร่ก็รวยไปนะคะไม่มีการจำกัดไม่มีการเสียภาษีมากกว่าคนอื่นเหมือนบางประเทศไม่ต้องมาเสียภาษีต่ออายุของการเป็นคนต่างด้าวอยู่ทุกปีทุกปีไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในแผ่นดิน ที่มีแต่ความเมตตาบารมีนะคะแผ่ขยายไปทั่วประเทศนะคะจะเห็นว่ามีคนรวยมหาศาล อย่างอะไรอะเซเว่นเจ้าของเซเว่นเนี่ยเขารวยตั้งเท่าไหร่นะคะ ประเทศไทยให้โอกาสทุกคนนะคะให้โอกาสทุกคนนะคะ ทำไมธนาธรจึงไม่ย้ายไปประเทศอเมริกาเพราะอะไร เพราะว่าไหนจะภาษีแพงไหนจะต้องเสียภาษีให้กับลูกจ้างไหนจะต้องเสียประกันสังคมให้กับลูกจ้างไหนจะต้องให้สวัสดิการการรักษาพยาบาลซึ่งมันแพงหูฉี่เลยนะคะนั่นแหละทำไมเขาจึงอยู่ไม่ได้กำไรก็ มันจะเหลือกำไรไหมนะคะเพราะว่าอะไรอะ นโยบายของต่างชาติต่างประเทศนะคะลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยรายได้จะต้องไม่ถึงกับว่ากด โด่งไปเลยนะคะคือ เขาจะกำหนดเลยว่าความรู้เท่านี้ทำงานอย่างนี้ต้องเท่าไหร่นะคะต้องเท่าไหร่จะไปเปรียบเขาไม่ได้นะทำไมธนาธรจึงไปอยู่ไม่อยากจะไปอยู่ที่อเมริกาทั้งๆที่มีบอกว่ามีบริษัทใหญ่โตโอ้ยนะคะ บริษัทใหญ่โตก็จริงนะคะแต่ว่าหลายบริษัทนะคะใหญ่โตอย่างนี้แหละ ปิดโรงงานมาไม่รู้กี่โรงงานแล้วในทั้งประเทศแคนาดาอเมริกาแม้แต่สร้างเครื่องบินนะคะโบอิ้ง737 7อะไรก็แล้วแต่นะคะยังต้อง รัฐบาลจะต้อง subsidize คือให้เงินอุดหนุนนะคะให้เงินอุดหนุนเพื่อที่จะอยู่ได้นะคะเพราะว่าค่าจ้างมันแพงอยู่ไม่ได้นะคะฉะนั้นธนาธรก็อย่ามา บอกว่าประเทศไทยไม่ดีนะคะ กระเทยนาราก็บอกอุ้ยฉันไม่แคร์หรอกฉันไม่แคร์หรอกนะคะฉันไม่ชอบประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ เอ้านะก็อยากจะบอกว่าประเทศไทยไม่ดีนะคะประเทศไทยไม่ดีคุณก็สามารถที่จะสละสัญชาติไทยได้นะคะไปที่กระทรวงมหาดไทยเลยนะคะเขาจะมีใบสมัครขอสละสิทธิ์สัญชาติไทยแล้วจะย้ายไปอยู่ไหนนะคุณสามารถย้ายไปอยู่ได้เลยนะคะอันนี้ทางออกง่ายๆเลยไม่ต้องมาถึงกับทำคลิปล้อเลียนถึงขนาดจะต้องล้มล้างสถาบันถึงขนาดจะต้องด่าลุงตู่ทุกวันด่ารัฐบาลทุกวันอันนั้นคือทางออกที่ดีนะคะแล้วเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั่วโลกนะคะ คนสัญชาติอเมริกาไม่ชอบทรัมป์นะคะไม่ชอบระบบภาษีของอเมริกานะคะเขาก็สละสัญชาติไปหาประเทศอื่นอยู่นะคะที่เสียภาษีน้อยเขาไม่ได้มาสู้รบตบมือขว้างระเบิดต่อต้านรัฐบาลเขาไม่ทำเพราะว่าความต้องการของคนคนเดียวแล้วมันกระทบคนทั้งประเทศเขาไม่ทำเขาเรียกว่าสำนึกที่ดีนะคะแล้วไอ้บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทต่างชาติซึ่งมากอบโกยเงินนะความร่ำรวยมหาศาลจากประเทศไทยนะสมควรที่จะสนับสนุนไหมสมควรที่จะยกเลิกนะคะนั้นดิฉันก็พูดเท่านี้ก่อนนะคะแล้วคุยกันใหม่สวัสดีค่ะ